J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูมุกนะคะ วันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆมาอ่านออกเสียงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านออกเสียงกันเลยนะคะ เด็กๆดูตามครูมุกแล้วออกเสียงตามด้วยนะคะ กออะนอกัน กออะนอกัน ฉออะนอฉัน ฉออะนอฉัน ฟออะนอฟัน ฟออะนอฟัน ออะนออัน ออะนออัน กออานอการ กออานอการ จออานอจาน จออานอจาน บออานอบาน บออานอบาน ยออานอยาน ยออานอยาน กออีนอกิน กออีนอกิน เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ ดออีนอดิน ดออีนอดิน หออีนอหิน หออีนอหิน บออีนอบิน บออีนอบิน กออีนอกีน กออีนอกีน จออีนอจีน จออีนอจีน ปออีนอปีน ปออีนอปีน ยออีนอยีน ยออีนอยีน กออึนอกึน กออึนอกึน มออึนอมึน มออึนอมึน ออึนออึน ออึนออึน ขออึนอขึน ขออึนอขึน กออือนอกืน กออือนอกืน ขออือนอขืน ขออือนอขืน คออือนอคืน คออือนอคืน ปออือนอปืน ปออือนอปืน กออุนอกุล กออุนอกุล ชออุนอชุน ชออุนอชุน ตออุนอตุน ตออุนอตุน ชออุนอชุน ชออุนอชุน กออูนอกูล กออูนอกูล คออูนอคูณ คออูนอคูณ นออูนอนูน นออูนอนูน ยออูนอยูน ยออูนอยูน กอเอะนอเกน กอเอะนอเกน ตอเอะนอเตน ตอเอะนอเตน เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ อเอะนอเอ็น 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 หอเอะนอเห็น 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 จออานอจาน จออานอจาน ปออือนอปืน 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 กออินอกิน กออินอกิน คำต่อไปนะคะ ดออะนอดัน ดออะนอดัน บออะนอบัน บออะนอบัน ขออะนอขัน ขออะนอขัน ฉออะนอฉัน ฉออะนอฉัน ผออะนอผัน ผออะนอผัน ฝออะนอฝัน ฝออะนอฝัน หออะนอหัน หออะนอหัน คออะนอคัน คออะนอคัน ทออะนอทัน ทออะนอทัน พออะนอพัน พออะนอพัน มออะนอมัน มออะนอมัน วออะนอวัน วออะนอวัน บออานอบาน บออานอบาน ขออานอขาน ขออานอขาน ฝออานอฝาน ฝออานอฝาน สออานอสาน สออานอสาน คออานอคาน คออานอคาน งออานองาน งออานองาน ทออานอทาน ทออานอทาน นออานอนาน นออานอนาน พออานอพาน พออานอพาน ยออานอยาน ยออานอยาน ลออานอลาน ลออานอลาน วออานอวาน วออานอวาน ออินออิน ออินออิน สออินอสิน สออินอสิน ชออินอชิน ชออินอชิน ยออินอยิน ยออินอยิน รออินอริน รออินอริน วออินอวิน วออินอวิน ขออีนอขีน ขออีนอขีน สออีนอศีล สออีนอศีล ซออีนอซีน ซออีนอซีน ทออีนอทีน ทออีนอทีน พออีนอพีน พออีนอพีน วออีนอวีน วออีนอวีน บออึนอบึน บออึนอบึน ขออึนอขึน ขออึนอขึน ผออึนอผึน ผออึนอผึน ชออึนอชึน ชออึนอชึน มออึนอมึน มออึนอมึน ยออึนอยืน ยออึนอยืน ขออือนอขืน ขออือนอขืน เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ ผออือนอผืน ผออือนอผืน ฝออือนอฝืน ฝออือนอฝืน หออือนอหืน หออือนอหืน ยออือนอยืน ยออือนอยืน ฟออือนอฟืน ฟออือนอฟืน จออุนอจุน จออุนอจุน ฉออุนอชุน ฉออุนอชุน งออุนองุน งออุนองุน ตออูนอตูน ตออูนอตูน ออกเสียงตามด้วยนะคะ ปออูนอปูน ปออูนอปูน พออูนอพูน พออูนอพูน อ่า ต่อมาคำข้างล่างนะคะ สออะสะ พออานอพาน สะพาน สะพาน คออะนอคัน ขออาขา คันขา คันขา ทออำทำ งออานองาน ทำงาน ทำงาน อ่าคำต่อไปนะคะ กอเอนอเกน กอเอนอเกน บอเอนอเบน บอเอนอเบน อเอนอเอน อเอนอเอน ลอเอนอเลน ลอเอนอเลน กอแอนอแกน กอแอนอแกน ขอแอนอแขน ขอแอนอแขน ดอแอนอแดน ดอแอนอแดน สอแอนอแสน สอแอนอแสน กอโอนอกล กอโอนอกล จอโอนอจน จอโอนอจน ปอโอนอปน ปอโอนอปน ฝอโอนอฝน ฝอโอนอฝน กอโอนอโกน กอโอนอโกน ขอโอนอโขน ขอโอนอโขน หอโอนอโหน หอโอนอโหน อโอนอโอน อโอนอโอน กอ นอกร กอ นอกร ขออนอขอน ขออนอขอน สออนอสอน สออนอสอน ตออนอตอน ตออนอตอน กออัวนอกวน กออัวนอกวน สออัวนอสวน สออัวนอสวน ออัวนออวน ออัวนออวน ชออัวนอชวน ชออัวนอชวน กอเอียนอเกียน กอเอียนอเกียน วอเอียนอเวียน วอเอียนอเวียน ทอเอียนอเทียน ทอเอียนอเทียน รอเอียนอเรียน รอเอียนอเรียน กอเอือนอเกือน กอเอือนอเกลือน ลอเอือนอเรือน รอเอือนอเรือน ดอเอือนอเดือน ดอเอือนอเดือน ตอเอือนอเตือน ตอเอือนอเตือน กอเออนอเกิน กอเออนอเกิน ดอเออนอเดิน ดอเออนอเดิน ขอเออนอเขิน ขอเออนอเขิน มอเออนอเมิน มอเออนอเมิน ฝอโอนอฝน ฝอโอนอฝน ออวนออวน ออวนออวน รอเอือนอเรือน รอเอือนอเรือน อ่าคำต่อไปนะคะ ดอเออนอเดิน ชอโอนอชน เดินชน เดินชน วอโอนอวน วอเอียนอเวียน วนเวียน วนเวียน ออาอา จอเอียนอเจียน อาเจียน อาเจียน ขอเอียนอเขียน คออำคำ เขียนคำ เขียนคำ กออำกำ นออะนอนัน กำนัน กำนัน วออะนอวัน วออานอวาน วันวานวันวาน ชออานอชาน รอเอือนอเรือน ชานเรือน ชานเรือน ชอเอือนอเชือน ชอแอแช เชือนแช เชือนแช เจือน คอโอนอโคน สอเอาเสา โคนเสา โคนเสา ยอโอนอโยน หออินอหิน โยนหิน โยนหิน ตอแอนอแตน บออินอบิน แตนบิน แตนบิน ดออินอดิน ปออือนอปืน ดินปืน ดินปืน ขออือนอขืน จอไอใจ ขืนใจ ขืนใจ บอไอใบ บออนอบอน ใบบอน ใบบอน ขอแอนอแขน งออนองอน แขนงอน แขนงอน ถออนอถอน ขอโอนอขน ถอนขน ถอนขน ฟอแอนอแฟน ชออะนอฉัน แฟนฉัน แฟนฉัน เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ กออะนอกัน ยออายา ยอโอนอยน กันยายน กันยายน ทออุทุ รอเอียนอเรียน ทุเรียน ทุเรียน ยออือนอยืน ยออะนอยัน ยืนยัน ยืนยัน ปออีนอปีน ดออูดู ปีนดู ปีนดู จออำจำ นออัวนอนวล จำนวน จำนวน งอเอะนอเงิน ทออุนอทุน เงินทุน เงินทุน งอเอะนอเงิน ยอเอนอเยน เงินเยน เงินเยน กอรออะกระ ถอโอนอโถน กระโถน กระโถน ดอโอนอโดน ขออะนอขัน โดนขัน โดนขัน อเอนอเอน นออนอนอน เอนนอน เอนนอน ตออาตา ชออัวนอชวน ตาชวน ตาชวน ยออียี ยออัวนอยวน ยียวน ยียวน กวออัว นอกวน จอไอใจ กวนใจ กวนใจ มออามา ยอเอือนอเยือน มาเยือน มาเยือน ลอเอะเลอะ ลอเอือนอเลือน เลอะเลือน เลอะเลือน ทออำทำ มอเอนอเมิน ทำเมิน ทำเมิน ถออือถือ พออานอพาน ถือพาน ถือพาน ทอเอเท ปออูนอปูน เทปูน เทปูน เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ ทออูนอทูน หออัวหัว ทูนหัว ทูนหัว
ค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็สวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ